ครับ ตอนนี้น้องกล้วยก็นั่งอยู่ใน Toyota Camry สุดหรูนะ ให้คุณผู้ชมทุกท่าน หรือว่าทุกท่านที่ติดตามกล้วยหรือดูรถกล้วยที่กล้วยดูคลิปกล้วยก็คือให้ดูเลยนะว่าเออเนี่ยรถเราเราให้ดูให้เห็นทุกมุมเลย รถดีมีคุณภาพกล้วยบอกแล้วฮะ Best Car Auto รถดีมีคุณภาพ สภาพ 99.99% warranty ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริง เหมือนคันนี้น้องกล้วยบอกเลย มันเป็นรถใหม่ มันยังใช้ได้อีกหลายปี อย่างน้อยสมมติคันนี้ก็อย่างน้อยอีก2-3ปียังไม่ต้องซ่อม กล้วยพูดตามตรงนะครับ อันนี้คือน้องกล้วยเรียนตามตรง แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซิน เอ้ยเครื่องยนต์ดีเซลขอโทษครับ เครื่องยนต์ดีเซลโอเคฮะ รถถ้ามันเกิน5-6ปี7ปี น้องกล้วยบอกให้เลย มันอาจจะยังไม่ต้องซ่อมครับ พูดตรงๆนะ มันยังไม่ต้องซ่อม แต่เครื่องเบนซินถ้า6ปีไปแล้ว มันก็มีระยะเวลาสึกหรอ แต่เหมือนรถกล้วยเองก็กล้วยขับมาเป็น10-20ปีก็ทำแค่2ครั้งเองนะก็พูดตรงๆฮะ ถ้าเป็นซื้อป้ายแดงอะไรเงี้ยก็คืออยู่ที่การใช้การดูแลด้วย ก็ขอฝากคือความรู้เล็กน้อยครับคือว่า ผมก็จะบอกว่า เออยังไงอะให้ความรู้ให้ข้อมูล คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อขายฮะ เราคุยกันดูแลกันฮะ น้องกล้วยดูแลอยากจะดูแลอยากจะรับใช้ให้ข้อมูลทุกอย่าง อาชีพไม่ว่าจะอาชีพอะไรทำอะไร น้องกล้วยอยากจะมาปรึกษาน้องกล้วยได้น้องกล้วยอยากจะรับใช้อยากจะดูแลฮะ ดอกเบี้ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย เป็นยังไงติดแบล็คลิสต์ไหมอะไรเงี้ยเป็นยังไงเงี้ยรถเป็นยังไงเงี้ยมาคุยนะฮะน้องกล้วยอยากจะดูแลรับใช้ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ ไม่จำเป็น ถ้าทุกอย่างไม่โอเค ไม่มีการซื้อขายไม่มีการโอนเงินเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับคลิปครับ สวัสดีครับ